สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้จะพามาชมหลังเก็บเกี่ยวแล้วก็ทำอะไรครับนี่ วันนี้วันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ ตอนนี้เวลา ห้าโมงเย็นนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ มาดู นาข้าวที่เกี่ยวเสร็จนะครับ ของ คุณยายทองเพชรนะครับ ที่บ้านโนนสายเกี่ยวไปเมื่อวานนี้ครับ เดี๋ยวจะไปถามข่าวคราวว่า ได้เยอะได้มากขนาดไหนราคาข้าวปีนี้ นี่ทีนี้เนี่ยมาเก็บตกเลยนี่อ่าสวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับเฮ็ดยังนี่
จ้า จ้า อันเก็บตก
โอ้เล่ม
เล่มเล่มเล่มมื้อวานบ่ได้มา
โอ้
บ่ได้มาตอนตอนรถดูดน่ะมาเกี่ยวน้ำน้ำพร้อมก็สิแล้วอยู่
ผ่านได้ยังไงบริมาตอนรถ
อันยากตากเขาอยู่ทับปูน
โอ้ โอ้ตากเขาบริมาควบคุมการดำเนินการ
แม่น แม่น
โอ้โหนี่คือผู้จัดการในทุ่งนานะครับ
จ้า
ทำกับลุงชาญนะครับ นาแปลงนี้จักไรอยู่นี่นี่
เอ่อทั้งหมดก็สิบเจ็ดไร่
เพิ่งเกี่ยวเมื่อวานลุยน้ำข้างนอก
จ้า
วันนี้น้ำน้ำที่ว่ามันมันลุยบ่ได้เหลือเหลือแถวหนึ่งนั่นบ่
เหลือแถวหนึ่งเหลือสามไร่
เหลือสามไร่นะครับ
สิบเจ็ดไร่
สิบเจ็ดไร่เหลือสามไร่นะครับนี่สามไร่ยังเกี่ยวไม่ได้เพราะว่าน้ำมันท่วม นะครับนี่กำลังกำลังหารวงข้าวที่เก็บตกนี่ขยันมากเลยนี่คอยเก็บคอยเล็มนี่เป็นบรรยากาศหลังการเก็บเกี่ยวนะครับนี่คือวานแต่หัวปีเลย นี่คือเกี่ยวเป็นคนที่สองแหละของหมู่บ้านถือว่า รถเล็กเนาะนี่รถรถลูกเขยเนาะ
รถรถลูกเขยรถเล็ก
ครับหน้าผมกับสีเกียวมือมือวันจันทร์
มือใด บ่
แล้วไปขายได้ราคาจักบาทครับ
อันนี้ไปขายอยู่บ้านม่วงได้ได้เก้าบาทสิบตังค์
เก้าบาทสิบสตางค์บ้านม่วงนี่ตำบลไหนเหรอ
มันม่วงรัตนาบ่ตำบลจั่งใดรึบ่
อืม ตำโพธิสุวรรณเออบ้านม่วงบ้านม่วงโพธิสุวรรณนะครับ
โพธิ์ศรีสุวรรณโพธิ์ศรีสุวรรณ จ้ะ
นี่คุณยายก็ไปขายนี่คือ ทำทั้งปีนะครับนี่ถอนหญ้าทั้งปลูกปอเทืองนาแปลงนี้นะครับสิบเจ็ดไร่ ครับพามาชมหลังการเก็บเกี่ยวนะครับสุกเร็วกว่าหมูนอนแล้วก็งามนำ
ก่อน
เขางาม
ก่อน
ราคาข้าวที่คุณยายไปไปขายก็เก้าบาทสิบสตางค์นะครับก็ถือว่ายังรับได้อยู่สำหรับกขสิบห้า คันร้ายคันต่ำกว่านี้ก็บ่ไหวเนาะ
แม่น
แต่ก็ทำไม่ไม่ได้ต่างนะครับคือแนวทางในความคิดของ คนแก่คุณนะเฮาเฒ่าแล้วเฮาบ่เฮาบ่เฮาบ่ตากดอกคุณว่า <laughs> เพิ่นเมื่อยเพิ่นนะ
อันนี้ แม่น
นี่เป็นคนที่ขยันนะครับออกไร่ออกนาทุกๆวันเลย คือไม่ได้มีการทำนาก็จะออกมาเก็บขยะออกมาออกมาเอาหญ้าที่ทุ่งนาทุกวันนี่คือเป็นวิถีชีวิตมานานแล้วที่ที่ผมเห็นนี่คือตัวอย่างไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะ เพราะว่าต้องออกมาทำงาน ตลอดเลยอยู่
คนแก่ออกกำลังกาย
โอ้ออกกำลัง
มาออกกำลังกาย
ถือว่าเป็นงานอดิเรกนะครับ
จ้า จ้า
ลูกเต้าก็เป็นรับราชกงราชการกันหมดแล้วนะครับไม่ได้ไม่ได้อดได้อยากแล้วครับแต่ว่าก็ทำเป็น เป็นอะไรล่ะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตเฉยๆ
จ้า
เออทำทำเป็นเครื่องยุงไว้ซื่อๆ
แม่น
บ่ได้เดือดร้อนนี่หยัง
แม่น
ใส่สิใส่ยังเมื่อวันนี้
สิบ่ได้เอากระสอบมาก็สิให้แห้งก่อนวันพรุ่งนี้จั่งสิมาเอาเอากระสอบ
โอ้ตาก
อ๋อตากไว้
มาตากตาก
ต้องต้องตากไว้อย่างนี้
ตรงนี้เลย
ตากก่อน
เกี่ยวแล้วก็ตากไว้เลย
จ้า
นี่ได้ข่าวว่าโคนีสลายตัวไปแล้วนะครับนี่ฟ้าครึมๆอยู่นี้ก็เป็นความกดอากาศต่ำโชคดีนะครับที่ไม่มาแต่ก็ลุ้นกันอีกวันสองวันนะครับกว่าจะผ่านไปนี่ฟ้ายังครึมๆอยู่
โอ้
มีปลาขอนบ่
บ่ ไม่มี
ไม่มีปลาเลยบ่เนี่ย
ไม่มีปลา
ไม่มีปลาเลยปลาฝนมาหลา นี่นะครับหลังการเก็บเกี่ยว นี่ทุ่งนา นี่บรรยากาศโอ้ ต่อไป อีกไม่กี่สัปดาห์ ท้องนาก็จะเป็นสีแบบนี้แหละครับเห็นแต่ ตอข้าวนะครับ ตอฟาง สีเกี่ยวรอบหน้าเลยบ่ เกี่ยวหาเล่มไปเรื่อยๆอย่างสี่บ่
ไปเรื่อยๆ
โอ้ขยันเนาะ นี่
แบบนี้เป็นแบบนี้
รวงข้าวที่เกี่ยวนะครับที่รถมันเก็บไม่หมดนะครับก็ต้องมาเล็ม
เห็นยาเอาไปตากกินเองเหรอ
ตากกินอยู่ตั้นปัว
อืมว่าในตากแล้วเนาะเอาไปขายก่อน
ตะตะ ตากอยู่นู่นเอาไปไว้แล้วอยู่วัด
โอ้ตากที่วัดบ่
แม่น
โอ้ว่าแต่บ่ทันตากแน่ตัวนี้ก็ขายต่อเลยที่ขัน
ขายสิ
ตั้นต่อตั้นกว่าก็กินบ่เบิดดอก
แม่น
สองเถาเอง
ตากตากตากสองหน้า
ครับ
นาตัดกับนานู่นนานิน
อืม ครับ
ตากสองนาแล้วมา
อืม ครับ
ได้ ตั้นตัว
ครับพอใจบ่ราคาข้าวปีนี้
เข้าใจ
พอใจอยู่เนาะในระดับนี้เนาะ
แม่น แม่นแม่น
คันต่ำกว่านี้ก็โอ้คือสิเมื่อย
แล้วมันก็ตามที่สุดนะ
ถ้าถ้าหลุดไม่หลุดเก้าบาทก็ถือว่าดีอยู่
อันนี้อันนี้เก้าบาทสิบตังค์
เก้าบาทสิบตังค์ก็ถือว่ารับได้อยู่นะครับพอใจอยู่ พอใจ นี่นะครับการเก็บเกี่ยวแล้วก็มาแทะมาเล็มอย่างนี้แหละแต่ก่อนก็เกี่ยวเสร็จก็จะเก็บรวงข้าวตั้งแต่สมัยแต่ก่อน เขาเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็ยังเก็บห่วงเขาอยู่เนาะสมัยเขาทุบเนี่ยกี่
แม่น แม่น
เก็บไปกินเองครับ เดี๋ยว ไปเดินไปดูตรงที่เกี่ยวไม่ได้ก่อนน้ำมันเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน พอเก็บเกี่ยวเสร็จก็จะมี ที่ หาหญ้านะครับได้ง่ายขึ้น พี่ยืนของเราก็หลังจากเสร็จรถเกี่ยวก็มาหาหญ้าให้วัวต่อหลากหลายอาชีพเหลือเกินนะครับ ทั้งเป็นขนข้าวนี่ต่อไปก็จะได้ใช้บริการของพี่ยืนของเรานี่แหละมีจักโตอยู่งัว
หัวสี่โต
สีโตวะโอ้
สี่ตัวสี่ตัว
สีเมื่อละวันนี้
ถึงเมื่อล่ะเดี๋ยวเอาหญ้าครบเลยไงถึงเมื่อ เขาเม็ดสั้น พ่อค้าเขาไม่ซื้อ
นี่คือพ่อค้าไม่ซื้อ
ถ้ามันปนไปกับข้าวหอมมะลิเราเขาไม่เอาเขาบ่เอานะที่เขาปลูกเขาซื้อมามันติดมานำเนี่ย
โอ้มาจากมามากับข้าวปลูกนะครับแล้วก็มันจะมามาผสมกับพันธุ์ข้าวที่บ้านเรากับหอมมะลิ
อืม แมน นี่แหละครับพ่อค้าพ่อค้าเขาบ่ซื้อนี่
เป็นข้าวปน พ่อ พ่อค้าบ่ซื้อเนาะ
เออมันเม็ดสั้นหลายเขาก็บ่เอา
อืม โอ้ครับนี่เป็นความรู้นะครับ
เขาต้องเลือกออกคัดออกเป็นพันธุ์ของปลูกของเขาปีหน้าเฮ็ดเฮ็ดเขาพันธุ์ของปลูกอยู่ตอนเนี้ย
อืม อืมอ๋อยื่นกับเห็ดบ่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อ๋อพี่ยืนของเราก็ทำพันธุ์ข้าวปลูกด้วยอ่ะดีบ่
ดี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 
ไปขี่รถไปขี่กลับคันนู้นก็กลับคันนู้นก็ไปขี่รถไปลูกไป
ป้ายฝนตกแล้ว
ฝนตกดินแล้วนี่
ก็ไปขี่รถ
มันโมมาแน่นอนพายุเนาะ
เพราะว่ามันสิปุ้ยปุ้ยสิละ
โป่ยๆลายมืออยู่ที่มือสองมือหมดแล้วเนาะ
ขี่รถได้ดีขี่ก็
โอ้นี่ชื่ออะไรนี่
อีก้า
ชื่อปีก้าขี่รถขี่รถลูกขี่รถ
นี่แน่มากับเจ้านายนะครับ
อ่า รูปรอรูปรอ
เออ
หารอเลย
เดี๋ยวไปดูข้าวน้ำท่วมที่ยังไม่ได้เกี่ยวก่อนดู
มาเดินมาเดินมา
โอ้นี่น้ำก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับนี่หลังจากเกี่ยว
หาบ่ได้แล้วว่า
ครับดูบรรยากาศทุ่งนานะครับสวยครับตอนนี้ นี่นี่พี่ยืนของเราเก็บเกี่ยวอยู่ตรงนี้แหละครับเกี่ยวหญ้าอยู่ซีกเดียวเองนี่
อัน รอมาถ่ายเอาย่ามเขาเกี่ยวย่ามเขาไล่หนูเด้อ
โอ้มีคนอยู่บ่มีคนไล่หนูอยู่บ่บ้านเฮา
นี่ย่ามรถเกี่ยวที่แล้วเขาไล่หนูคุกหนูหนูน่ะ
ถือว่าได้เดินไปดูข้าวแล้วก็ชมบรรยากาศการหาหญ้าให้วัวด้วยนะครับหลังการเก็บเกี่ยว เมื่อวานนี้เองครับถือว่าสดๆร้อนๆนี่ต่อฟางข้าว สองคนโดเป็นคนขยันนะครับ ถือว่าเลี้ยงวัวไปด้วยทำนาไปด้วยปลูกหญ้าไปด้วย นี่ หอบ มานาต้องใส่บูทเนาะ
จ้าใช่
นี่คนกรุงเทพนะครับแต่ก็มาอยู่ต่างจังหวัดได้ถือว่าสุดยอดนะครับ
จ้า
คนกรุงเทพ มาอยู่ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่เคยเคยอยู่ในเมืองมาก็ถือว่าโอ้เก่งเก่ง
ไม่รู้
อ่านี่กำลังช่วยกันหาหญ้าเดี๋ยวผมไปดูต้นข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยวก่อน
อ่า
ขอทางหน่อยนะครับ ไปหน่อยไปหน่อย
ไปไป
อึ๊บอืมอากาศมันดีรถไม่ติดด้วย
ใช่อากาศก็ดี
อืม
หาอยู่ได้บ้านเฮาอยู่ได้สบายแล้วอยู่ไปพ่อเพีย
อืม พอเพียงพอเพียง
โอเค
สบายสบาย
ไปเดี๋ยวไม่รู้คนเขาไปวางเขาทั้งคนนั่นนี่เกี่ยวนะ
ไปเบิ่งเขาว่าท่านเกี่ยวแถวหนึ่ง โอ้ทุ่งนานะครับนี่ บริเวณที่เกี่ยวเสร็จสวยนะครับ วันนี้ก็ใส่เสื้อสบายดีเอาใจ เอฟ ซี ที่สปปนะครับทางฝั่งสวรรณเขตฝนตกไหมครับสวรรณเขตคอมเมนต์พูดคุยหรือว่าทักทายกันได้นะครับ วันนี้นะครับน้ำยังเยอะอยู่ นาของคุณยายทองเพชร มันมัน รถจะติดลมนะครับเป็นรถเล็กที่มาเกี่ยว ในนานะครับน้ำขังเยอะอยู่ถือว่า ประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ นี่ครับที่รถเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว ก็ยังมีน้ำขังอยู่ ครับผมวันนี้ก็ พามาชมบรรยากาศหลังการเก็บเกี่ยวแล้วก็ได้ฟังถึงราคาข้าวไปด้วยนะครับก็พามาชม วิวสวยๆนะครับวันนี้แล้วก็ได้อัปเดตราคาข้าว ดิบกขสิบห้าไปด้วยกันครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนิคมออนทัวร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ